ไขปริศนาชีวิตหลังความตาย คุณกำหนดภพภูมิเองได้
ทุกคนล้วนเคยสงสัยว่าชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไร พุทธองค์ทรงเปิดเผยความจริงอันลึกซึ้งไว้ว่า
ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านภพใหม่ ของเรานั้นถูกกำหนดด้วยกรรมที่เราสร้างไว้ในปัจจุบัน กรรมคือการกระทำทั้งทางกาย วาจา ใจ เมื่อทำกรรมดี ย่อมส่งผลให้เกิดในสุคติ เมื่อทำกรรมชั่ว ย่อมนำไปสู่ทุกขติ
ตัณหาและความยึดมั่นถือมั่นอุปาทาน เป็นเชื้อเพลิงสำคัญที่หล่อเลี้ยงให้เกิดภพชาติใหม่ไม่รู้จบ
หากปรารถนาภพภูมิที่ดี สุขสบายในชาติหน้า จงละเว้นบาปทั้งปวง ทำแต่กรรมดี และชำระจิตใจให้บริสุทธิ์
แต่หากต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างแท้จริง พุทธองค์ทรงสอนให้เจริญอริยมรรคมีองค์8เพื่อดับตัณหาและอุปาทาน
ชีวิตหลังความตายจึงขึ้นอยู่กับการกระทำในปัจจุบันของเรา ขอให้เราทุกคนมีสติในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างภพภูมิที่ดีที่สุดให้ตนเอง